ทำไมแชงค์ถึงไม่ไปแก้แค้นให้กับโอเด้งครับทั้งๆที่แชงค์น่าจะรู้ว่าไคโดฆ่าโอเด้งตายไปแล้วทั้งๆที่แชงค์เองก็ดูแล้วมีท่าทีเป็นห่วงทั้งโมโมะแล้วก็ฮิโยริครับมันมีเหตุผลอะไรอยู่กันแน่ในการตัดสินใจของแชงค์ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงหนึ่งประเด็นที่คนอยากรู้ครับว่าทำไมตัวแชงค์เนี่ยครับถึงไม่ได้ไปแก้แค้นให้กับโอเด้งนะครับทั้งที่ถ้าเราดูจากท่าทีล่าสุดของแชงค์ในตอนที่แชงค์ปรากฏตัวมาตอนปลายภาควาโนะนะครับตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแชงค์นั้นครับมีการพูดถึงโมโมะมีการพูดถึงฮิโยรินะครับผมนั่นแปลว่าแชงค์ในเวลานี้เนี่ยเขาคงรู้อยู่แล้วครับว่าโอเด้งเนี่ยครับผมไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วนั่นเองครับตัวแชงค์เองเนี่ยก็เลยไม่ได้มีการกล่าวถึงโอเด้งนั่นเองครับมันทำให้ชวนคิดต่อครับว่าเฮ้ยถ้าแชงรู้ว่าโอเด้งตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วครับทำไมตัวแชงนะครับผมถึงไม่ได้ไปแก้แค้นให้กับโอเด้งล่ะหรือว่าทำไมถึงไม่ได้พยายามช่วยโมโมะหรือว่าฮิยูริก่อนหน้านี้เลยครับตัวแชงเองเนี่ยต้องบอกว่าเขารู้จักโอเด้งตั้งแต่ตัวแชงเนี่ยยังเป็นเด็กน้อยเลยใช่ไหมครับตัวแชงเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าประเทศวาโนะนั้นเป็นประเทศปิดเนอะใช่ไหมครับถ้าไคโดเดินทางมาที่ประเทศวาโนะนี่ครับการที่เดินทางเข้าไปในประเทศปิดเนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกับประเทศนั้นนะครับแล้วเจ้าตัวร้ายตัวอันตรายอย่างไคโดเนี่ยไปที่ไหนชิบหายที่นั่นแน่นอนครับผมตัวไคโดเองครับก็คงจะเข้าไปในประเทศวาโนะนั้นในฐานะผู้บุกรุกผู้ลุกลานอยู่แล้วครับเมื่อตัวไคโดพบเจอกับโอเด้งครับผมยังไงแล้วเนี่ยตีกันบวกกันอยู่แล้วแน่นอนครับแชงเองที่รู้เรื่องนี้อยู่เต็มอกครับทำไมแชงนั้นถึงนิ่งเสียเหลือเกินครับผมไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆเพื่อให้การช่วยเหลือโอเด้งเลยนะจริงๆแล้วแชงเองก็คงอยากจะแก้แค้นให้กับโอเด้งเนี่ยแหละครับแต่ตอนนั้นเองเนี่ยตัวแชงนั้นยังไม่ได้มีความแข็งแกร่งที่มากพอครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เพิ่มพลังด้วย GB เครื่องดื่ม boost พลังอร่อยซ่าน้ำตาล 0% GB Energy Drink ใหม่สำหรับเกมเมอร์ boost พลังงานให้เต็มที่ดื่มครั้งหนึ่งได้ถึง3วิตามินมีประโยชน์จัดเต็มวิตามิน A ที่นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์บำรุงสายตาวิตามิน B บำรุงสมองมีให้เลือกถึง2รสชาติใหม่กระป๋องเขียวเปรี้ยวอมซ่ารสแอปเปิลบูสเตอร์ส่วนกระป๋องม่วงหวานซ่าจะทำให้แชงนั้นเก่งแข็งแกร่งขึ้นแบบสุดจัดเลยครับจะเป็นรส bubble gum ครับเป็นเครื่องดื่มที่รสชาติดีอร่อยมากครับดื่มแล้วดีสุดๆหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นไปลองกันได้เลยครับถ้าพูดถึงในช่วงเวลาที่แชงนั้นเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งไม่มากพอก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่แปลกนะครับผมพอย้อนไปครับในตอนที่ไคโดกับโอเด้งเนี่ยมีการต่อสู้ตัดสินกันนะครับผมและโอเด้งเนี่ยก็เสียชีวิตไปมันก็ระยะเวลาประมาณ20ปีที่แล้วอะ แล้วสำหรับอายุแชงค์นะครับผมเมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนนั้นน่ะแชงค์อายุแค่ 19 เท่านั้นเองครับต้องบอกว่ายังละอ่อนอยู่เลยอ่ะยังเป็นโจรสลัดแบบใสๆอยู่เลยนะครับผมต่อให้แชงค์อยากจะแก้แค้นไคโดครับแต่ต้องบอกว่าแชงค์ในเวลานั้นครับผมฝีมือเนี่ยคงยังไม่สามารถเทียบกับไคโดได้หรอกนะครับผมคือไคโดในเวลานั้นเนี่ยโอ้โหระดับที่แบบต่อสู้ต่อกรกับโอเด้งได้ถึงขนาดนั้นครับผมตัวแชงค์เนี่ยครับฝีมือยังไม่ถึงขั้นแบบโอเด้งหรือไคโดอะไรอยู่แล้วแน่นอนนะเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับหรือถ้าจะให้คิดกันแบบ ง่ายๆหน่อยครับผมคิดแบบไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะครับเมื่อถ้าย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับในตอนที่ไคโดฆ่าโอเด้งในประเทศวาโนะนะครับเนื่องด้วยเหตุการณ์มันเป็นในประเทศปิดนะครับผมเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นนะแชงค์อาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลยก็เป็นได้ครับอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับว่าไคโดทำอะไรอยู่หรือว่าตัวโอเด้งนั้นกำลังโดนลุกลานอยู่นั่นเองนะแต่ว่าในกรณีที่แย่ที่สุดเลยคือยังไงตัวแชงค์มันรู้อยู่แล้วครับผมถ้าสมมติว่าแบบรู้ช้าหน่อยนะครับก็ลองเดาเล่นๆนะครับว่าตัวแชงค์เนี่ยอาจจะรู้ในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยใกล้เคียงกับหนวดขาวก็ได้ครับคือตัวหนวดขาวเองเนี่ยก็รู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่าโอเด้งตายเด้อโดยตอนนั้นเนี่ยหนวดขาวได้ทราบข่าวโอเด้งมาจากเอสนั่นเองครับเพราะว่าเอสเนี่ยก็เคยไปติดที่วาโนะนะครับผมได้เจอยามาโตะได้รู้ว่าโอเด้งตายเลยครับผมตอนนั้นน่ะตัวเอสนะครับก็มีการพยายามชักชวนหนวดขาวครับผมให้ไปเล่นงานไคโดอะไรด้วยนะครับซึ่งระยะเวลาก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับตัวแชงค์เองเนี่ยก็น่าจะพอระแคะระคายบ้างแล้วแหละครับว่าตัวไคโดครับผมน่าจะทำการปลิดชีพโอเด้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ถามว่าแชงค์ในเวลานั้นครับที่กลายเป็นจักรพรรดิไปแล้วเก่งแล้วโหดสัตว์รัสเซียแล้วดิครับน่าจะมีดีพอตัวแหละครับผมที่สามารถต่อสู้กับไคโดได้ครับแต่ถึงยังไงก็ตามทีครับแชงค์เองเนี่ยก็ไม่ได้ไปแก้แค้นให้กับโอเด้งอยู่ดีครับก็ต้องบอกว่าตัวแชงค์นะน่าจะมีการตัดสินใจที่มันคล้ายๆกับหนวดขาวได้แหละครับผมคือการที่จะไปต่อสู้กับไคโดที่ประเทศวาโนะที่เป็นฐานที่มั่นของไคโดนะครับผมเป็นอะไรที่แบบยากลำบากมากๆครับคือเราก็จะรู้อยู่แล้วครับว่ากองทัพไคโดแบบโหแม่งมีกองกำลังแบบเป็นหลายหมื่นคนเลยครับถ้าจะไปปะทะกับกองกำลังหลายหมื่นคนตัวเราเองเนี่ยก็ต้องขนกองกำลังไปเป็นแบบระดับหมื่นคนเหมือนกันนะครับที่จะไปต่อสู้กันเนอะถึงจะมีกองกำลังที่มันพอฟัดพอเหวี่ยงกันนี้ครับแต่เนื่องด้วยประเทศวาโนะเนี่ยครับมันเป็นประเทศที่มีป้อมปราการเป็นน้ำตกอยู่นะครับการที่จะขนเรือเป็นระดับ10 ลำ20 ลำ30 ลำนะครับไต่น้ำตกขึ้นไปเป็นอะไรที่ยากลำบากมากครับแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับผมเพราะว่ามันจะโดนขัดขวางอะไรได้อย่างง่ายมากเลยนะนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งแล้วครับที่จะขนคนหลายหมื่นคนไต่น้ำตกขึ้นไปนี่แบบโอ้โหปวดหัวจัดๆนะครับผมเป็นอะไรที่ยากลำบากมากเป็นอะไรที่แบบแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแถมไคโดในเวลานั้นเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับการที่จะไปเล่นงานหรือว่าต่อสู้ตัดสินกับไคโดนะครับมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงความเสียหายที่มากมายมหาศาลแน่นอนครับตัวเองเสียชีวิตไม่เท่าไหร่ครับผมแต่อาจจะต้องพาเหล่าลูกน้องฝีมือดีลูกน้องที่อยู่ในสังกัดนั้นครับเสี่ยงชีวิตตามไปด้วยได้นะครับเหตุผลก็น่าจะคล้ายๆกับหนวดขาวนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยแหละครับผมที่ทำให้แชงค์นั้นครับถึงมีความคิดว่าอยากจะแก้แค้นให้กับโอเด้งสักแค่ไหนครับแต่สุดท้ายเนี่ยตัวแชงค์เองก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปเล่นงานไคโดเพื่อแก้แค้นให้กับโอเด้งนะเรียกว่าได้ไม่คุ้มเสียนะครับต่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะนะครับแต่ว่าพวกพ้องเหล่าลูกน้องฝีมือดีที่อาจจะเสียชีวิตในสงครามครั้งนี้ครับผมตัวแชงค์เองเนี่ยคงไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นครับการที่จะไปเผชิญหน้ากับไคโดที่เป็นประเทศโดที่แบบมีป้อมปราการน้ำตกอยู่นะครับผมมันมีแต่อุปสรรคเยอะแยะมากมายเสียเหลือเกินนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมทำการวิเคราะห์ครับว่าทำไมแชงค์นั้นถึงไม่ได้ไปแก้แค้นให้กับโอเด้งนั่นเองนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ